ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สโคขอเลือกวอร์ตันเสริมแดนกลางผี พอสโคกล่าวว่าเขาขอเลือกอดัมวอร์ตันในการเสริมทัพแดนกลางให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากบรรดาเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวทั้งเอลเลียตแอนเดอร์สันและคาร์ลอสบาเลบา ตำนานกองกลางปีศาจแดงได้ตั้งคำถามถึงคุณภาพของบาเลบาว่าเพียงพอที่จะย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าเขาจะเป็นผู้เล่นในแบบที่รูเบน อโมริมต้องการจริงๆหรือไม่ ในขณะเดียวกันสโคกลับเลือกอยากเห็นอดัมวอร์ตันหรือเอลเลียตแอนเดอร์สันย้ายมาอยู่กับสโมสรเก่าของเขามากกว่า แม้ว่าจะมีคำถามในเรื่องค่าตัวของกองกลางของคริสตัลพาเลซและนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ตาม ผมคิดว่าทั้งสามคนเป็นนักเตะที่เก่งมากสโคกล่าวกับสกายสปอร์ตบาเลบายังเด็กมากแต่พวกเขาทั้งหมดก็ยังเด็กมากไม่ใช่เหรอ แต่บาเลบายังดูเด็กมากไปในแง่ของคุณภาพเขาทำได้ดีไหมผมคิดว่าเขาเกือบจะได้เป็นแบบไกเซโด อย่าเข้าใจผมผิดนะไกเซโดทำผลงานได้ดีมากที่เชลซีแต่นั่นคือนักเตะในแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอดัมวอร์ตันเองก็เป็นนักเตะที่เก่งมากเช่นกันแต่เขาจะสามารถ cover พื้นที่ไปรอบๆสนามได้ไหมโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นสนามที่ใหญ่มากนะมันเป็นสนามที่ใหญ่มากสำหรับการวิ่งและคุณต้องมีพละกำลังคุณต้องมีกำลังขาในการเล่นในตำแหน่งนั้นผมว่าจากฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษแล้วเอลเลียตแอนเดอร์สันทำให้ผมประหลาดใจได้มากกว่าใครทั้งหมด ผมชอบเขามากตอนที่เขาอยู่นิวคาสเซิลแต่ผมคิดว่าเขาดูเป็นผู้เล่นแนวรุกมากกว่าอาจจะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวกลางไม่ก็กลางรุกผมไม่ชอบพูดเป็นตัวเลขแต่เขาดูเป็นตัวขับเคลื่อนหรือเป็นตัวรุกมากกว่า เขาเข้ามารับบทบาทนั้นให้กับทีมชาติอังกฤษและดูมีฝีมือมากมีสไตล์มากเก็บบอลได้ดีมากจ่ายบอลไปข้างหน้าได้ด้วยผมเองก็อยากเห็นพวกเขาทั้งสามคน แต่หากต้องเลือกผมคงเลือกวอร์ตันแต่ผมยังคิดว่าพวกเขาไม่ใช่กองกลางในแบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวนี้มีกองกลางสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบนี้เยอะ ผมคิดว่าวอร์ตันมีคุณภาพมากกว่าหน่อยพูดยากนะผมคิดว่าเขามีคุณภาพมากกว่าบาเลบา บาเลบาดูเน้นพละกำลังมากกว่าเลยทำให้ดูต่างไปหน่อยแต่ระหว่างเอลเลียตแอนเดอร์สันกับวอร์ตันนั้นใกล้เคียงกันมากและผมคงเลือกวอร์ตัน ไม่ใช้ขอนะหึงนาโปลีลุยถกผีขอยืมไมนู มีรายงานว่านาโปลีได้เปิดฉากเจรจาเพื่อคว้าตัวคอบบี้ไมนูกองกลางลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้แล้วนาโปลีเป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวไมนูเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและแชมป์เซเรียอาก็พร้อมที่จะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก่อนตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม อันโตนิโอคอนเต้ประทับใจกับผลงานของอดีตดาวดังพรีเมียร์ลีกหลายคนรวมถึงสกอตแม็กโทมิเนและราสมุสฮอยลุนอดีตเพื่อนร่วมทีมไมนู มาติโนอ้างว่านาโปลีได้เปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งและกระตือรือร้นที่จะสรุปข้อตกลงสำหรับช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นข้อตกลงยืมตัวโดยตรงเว้นแต่ว่านาโปลีจะพยายามตกลงสัญญายืมตัวแบบซื้อขาดด้วยค่าตัวที่สูง คอนเต้ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บหลายครั้งในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะกับเควินเดอบรอยน์ที่จะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานหลังจากเข้ารับการผ่าตัดต้นขาและเขาต้องการเสริมทัพในเดือนมกราคม นาโปลีต้องการกำลังเสริมเช่นเดียวกันมีรายงานว่าสโมสรจะหันไปหาซุงกูตูมากัสซ่าของเวสต์แฮมหากข้อตกลงสำหรับไมนูล้มเหลว สื่ออ้างไมนูกระตือรือร้นร่วมทีมนาโปลี อิลมัตติโนสื่อของอิตาลีรายงานว่านาโปลีฟื้นฟูความสนใจในการคว้าคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตัวนักเตะก็พร้อมย้ายไปร่วมทีมเช่นกันแข้งวัย ยี่สิบ ปีอยู่ในสถานะตัวสำรองในทีมของรูเบน อโมริมในฤดูกาลนี้โดยยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยท่ามกลางข่าวลือเรื่องย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวที่มีมาอย่างต่อเนื่องจากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุว่านาโปลีได้เปิดการเจรจากับปีศาจแดงอีกครั้งโดยกำลังหาข้อสรุปสำหรับข้อตกลงในการร่วมทีมเดือนมกราคมนี้โดยคาดว่าจะเป็นการยืมเว้นเสียแต่ว่าทางยูไนเต็ดจะต้องการให้ใส่เงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ด้วย ขณะเดียวกันรายงานเสริมว่าตัวไมนูเองก็สนใจนาโปลีเช่นกันหลังได้เห็นความสำเร็จของทั้งสกอตต์แม็กโทมิเนและราสมุสฮอยลุนที่ออกจากทีมไปเล่นกับทีมดังแห่งเนเปิลและเชื่อว่าตัวเองจะไปได้ดีภายใต้การคุมทีมของอันโตโนคอนเต้เช่นกัน รูเบน อโมริมยอมรับเป็นเรื่องยากที่จะชี้ชัดว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงมีฟอร์มเกมเยือนอันย่ำแย่หลังเตรียมจะต้องบุกไปพบคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์ ฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดหาชัยชนะในเกมเยือนเจอเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลอาริร่วมลีกฟอร์มเกมเยือนของพวกเขาแตกต่างจากเกมเหย้าที่เอาชนะไปแล้ว สี่จากหก เกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดและอโมริมก็ยอมรับว่าหลายสิ่งที่พวกเขาต้องปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นเป็นเรื่องยากที่จะชี้ชัดไปที่สิ่งสิ่งหนึ่งว่าทำไมเราหาชัยชนะเกมเยือนไม่ได้มันมีปัญหามากมายที่เรากำลังแก้ไขให้ดีขึ้นเหมือนอย่างที่ผมบอกละเราได้เปรียบในเกมเยือนบางนัดแต่เราต้องรู้ว่าควรปิดเกมยังไงเพื่อคว้าชัยชนะอโมริมกล่าว สิ่งเดิมๆที่เราต้องแสดงให้นักเตะเห็นว่าทำไมเราถึงคุมเกมไม่ได้ในเกมเจอฟอเรสต์ทำไมเราถึงคุมเกมไม่ได้ในเกมเจอสเปอร์และถ้าคุณดูเกมเหล่านั้นแล้วจะเห็นว่าพวกเขาไปเยือนเพื่อชัยชนะบางครั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง แมนยูไนเต็ดทำผลงานเกมเหย้าได้ดีขึ้นมากในซีซั่นนี้ผิดกับฤดูกาลก่อนที่พวกเขาทาบสถิติแพ้เกมเหย้ามากสุดในฤดูกาลเดียวของสโมสร กระนั้นพวกเขาแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อเอเวอร์ตันที่เหลือสิบคนในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาก็สังเกตได้ว่านักเตะมีความกระตือรือร้นน้อยลงในเกมนั้นและคุมเกมไว้ไม่ได้ จากนั้นผมรู้สึกว่าปีนี้เวลาเราเล่นเกมเหย้าความกระตือรือร้นมีมากยิ่งขึ้นและผมรู้สึกว่าเกมเหย้าเมื่อวันจันทร์ไม่ได้กระตือรือร้นในระดับเดียวกันผมว่านั่นเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข ถ้าคุณดูเกมนั้นน่ะเราเล่นได้ดีกว่านั้นได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนั้นเราควรคว้าชัยชนะในเกมนั้นนะ เราต้องรู้สึกถึงความเร่งรีบที่จะคว้าชัยชนะเราทราบดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเราคว้าชัยชนะไม่ได้ถ้าเรารู้แบบนั้นก็ทุกสิ่งให้เหมาะสม แต่ย้ำอีกครั้งนะเราแพ้ในเกมนั้นแต่เราเปลี่ยนแปลงเกมนั้นไม่ได้โฟกัสกันที่เกมหน้าดีกว่า การเงินเป็นเหตุกูรูมองเสียแรดอาจอดย้ายบาร์ซ่าถาวร ความหวังของมาคัสแรดฟอร์ดที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาอย่างถาวรอาจต้องพังทลายลงเนื่องจากสโมสรกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างต่อเนื่องกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นคาตาลันด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลหลังจากถูกรูเบน อโมริมตัดออกจากทีม ในฤดูกาลนี้แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ยิงไปแล้ว หก ประตู เก้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเจ็ด นัดบาร์เซโลนามีออปชั่นซื้อขาดเขาในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ดังนั้นหากฟอร์มการเล่นของเขายังคงดีเช่นนี้ต่อไปก็ดูจะไม่น่าเป็นปัญหา อย่างไรก็ตามเทอร์รี่กิฟสันกูรูสายลาลิก้าได้ออกมาเตือนว่าปัญหาทางการเงินของสโมสรอาจทำให้ข้อตกลงใดๆก็ตามต้องพังทลายลงในขณะที่นักเตะชั้นนำคนอื่นๆในตำแหน่งเดียวกับเขาอย่างราฟินยาและรามีนยามาลก็ดูเหมือนจะมีบทบาทต่ออนาคตของเขาเช่นกัน กิฟสันกล่าวว่าผมคิดว่าเขาได้รับประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าราฟินยาได้รับบาดเจ็บยามาลได้รับบาดเจ็บโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ได้รับบาดเจ็บและเฟรานตอเรสได้รับบาดเจ็บดังนั้นในบรรดาผู้เล่นสี่หรือห้าคนนั้นเขาเป็นคนเดียวที่ฟิตลงได้ทุกเกมในฤดูกาลนี้และเขาก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นเขาได้ลงเล่นเขาสามารถเร่งฟอร์มได้มีความมั่นใจมากขึ้นและตอนนี้เขาดูเหมือนนักเตะบาร์เซโลนาแล้ว ดังนั้นผมจึงไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจะไม่เซ็นสัญญากับเขาคุณไม่สามารถพึ่งพาแค่สามคนได้การผลักดันให้เขาเป็นตัวเลือกแรกสำหรับสามแนวรุกนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เลวานดอฟสกี้ในตำแหน่งกองหน้ายามาลและราฟินยาผมคิดว่าหลังจากผลงานของพวกเขาในฤดูกาลที่แล้วมันชัดเจนว่าพวกเขาจะเป็นสามประสานแนวรุกแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสามคนจะพร้อมลงเล่นเสมอไป มันไม่ work หรอกเพราะพวกเขาเล่นหกสิบเกมต่อฤดูกาลและผมคิดว่ามันค่อนข้างแน่นอน ผมคิดว่าบาร์เซโลนาจะยอมจ่ายเพื่อเซ็นสัญญาถาวรอย่างไรก็ตามอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ยอมรับว่าการหาเงินทุนที่จำเป็นเพื่อเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ดแบบถาวรอาจเป็นเรื่องยากสำหรับบาร์เซโลนา เขากล่าวว่าการหาเงิน สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับบาร์เซโลนาในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนปกติ แต่ตอนนี้พวกเขาได้กลับมาที่สนามใหม่แล้วซึ่งตอนนี้ค่าตั๋วก็แพงลิบลิ่วและมีแค่ สี่หมื่นห้าพัน ใบในช่วงสุดสัปดาห์แต่คงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและอีกไม่นานบาร์เซโลนาก็จะกลับมามีฐานะทางการเงินที่คุ้นเคยและพวกเขาก็จะตั้งเป้าไว้สูงมากที่จะดึงบรรดาซูเปอร์สตาร์กลับมาที่บาร์เซโลนาอีกครั้ง ดีลพันล้านไม่การันตีเช็คผลงานแข้งค่าตัวแพงพรีเมียร์ลีกคุ้มค่าหรือไม่ เปิดผลงานของบรรดานักเตะค่าตัวสูงบนเวทีพรีเมียร์ลีกหลังหลายดีลระดับเกิน เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ยังสร้างคำถามเรื่องความคุ้มค่าทั้งกรณีของลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้อาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ด คำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยครั้งในยุคตลาดนักเตะเงินสะพัดคือ บรรดานักเตะค่าตัวระดับพันล้านในพรีเมียร์ลีกประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นอีกครั้งหลังลิเวอร์พูลทุ่มเงินเสริมทัพถึง สี่ร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ก่อนจะหล่นมาอยู่อันดับ สิบสอง เหนือความคาดหมายแม้เปิดซีซั่นอย่างร้อนแรงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเมื่อ สอง เดือนก่อน ฟลอเรียนเวียตค่าตัวเบื้องต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จากไบเออร์ลูเซนและอเล็กซานเดอร์อีซักค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือสองแข้งที่ถูกจับตามากที่สุดทว่าทั้งคู่กลับยังไม่สามารถสร้างผลงานตามที่คาดหวังโดยเวียตยังไม่มีประตูและแอสซิสต์จาก สิบเอ็ด นัดลีกส่วนอีซักยังยิงประตูไม่ได้และเพิ่มเพียงหนึ่งแอสซิสต์แม้จะเร็วเกินไปที่จะตัดสินแต่เมื่อย้อนดูดีลค่าตัวสูงในอดีตภาพรวมสะท้อนชัดว่าไม่ใช่ทุกดีลจะคุ้มค่าตามตัวเลขที่จ่ายไปเชลซีเอนโซ เฟร์นันเดส หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์และมอยเซสไกเซโด หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ตัดเกรดยังพอหวังได้แมนซิตี้แจ็คกรีลิชหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตัดเกรดกลางๆไม่ใช่ล้มเหลวแต่ไม่ถึงเป้าที่คาดหวัง อาร์เซนอลเดแคนไรท์หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตัดเกรดยังต้องรอพิสูจน์จากถ้วยรางวัล เชลซีโรเมลูลูกากู เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ตัดเกรดล้มเหลว แมนยูไนเต็ดปอป็อกบา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ตัดเกรดล้มเหลวแมนยูไนเต็ดอันโตนี่ แปดสิบสอง ล้านปอนด์ตัดเกรดล้มเหลวแมนยูไนเต็ดแฮร์รี่แม็กไกวร์ แปดสิบ ล้านปอนด์ตัดเกรดล้มเหลวแมนซิตี้ยอตโก้กาเรโอ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ตัดเกรดยังเร็วไปแต่ค่าตัวยังดูสูง แมนยูไนเต็ดโรเมลูลูกากู เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ตัดเกรดล้มเหลวลิเวอร์พูลเฟอร์กิลฟันไดเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ตัดเกรดสำเร็จแบบไร้ข้อกังขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ